มาเรามาแกะลุ้นเลื่อนสมณศักดิ์กันสีเดิมๆนะ <coughs> หลวงพ่อพัด ตันหุยครึ่งองค์ รายการอะไรเนี่ย หุย สวยอะ มีเครื่องบิน พิมพ์ครึ่งองค์ครับผม อื้อหือเหมือนกันเลย สองเหรียญเลย สี่เก้าแปด สี่เก้าเก้าแปดโอ้เลขโค้ดสององค์ สวยครับผม